นี่นะคะภาพบรรยากาศการขี่รถม้านะคะ ในประเทศอินเดีย โอ้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ไปแล้ว Let's go
ใครมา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 
อ่า
ม้าม้ามีกระดิ่งผูกรอบคอด้วย
มาพี่กระดิ่งอันนี้เราจะไปไหนนะคะคุณก้อย
นารันทาค่ะ
ไปนารันทานะคะ
มหาวิทยาลัย
อ่าพี่ไรนารันทานั่งรถม้านะคะเข้าไป อืม
นี่มหาวิทยาลัยนาลันทานาลันทา
นารันทาเหรอ
ยาสารีบุตร
อ๋อ
นี่
เกิดอะไรขึ้น
ถ่ายรูป
ลงถ่ายรูป อ๋อ เสียสละ
เสียสละถ่ายรูป
พี่โน้ตเสียสละมากเลยได้บุญเยอะ รถม้าเต็มเลย จ่ายคนเท่าไหร่คะเนี่ย เวลาขึ้นสิ คนละยี่สิบรูปี
ไปกลับ
ไปกลับนะคะ
ไม่มี
ฮะ ไม่มีรูปีเหรอ
ไม่ เดี๋ยวเขาไปรับ
จ่าย ฟรีเหรอ
เดี๋ยวไปรับ
ไปครับสี่สิบ
ไปสิบสี่อ๋อ ไปกลับสี่สิบไม่ใช่ยี่สิบ
ไม่ใช่ยี่สิบอ๋อครั้งละยี่สิบ
อืม
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาไปรับใช่ไหม
ยี่สิบ
เดี๋ยวเอาไปรับ
ไปกลับ
จำได้ไปครับจำได้
จำได้อ๋อจำได้
โอเค เยี่ยมมาก
สี่สิบอะไรรูปีเหรอ บาท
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 เห็นว่าเราใส่ที่ปิดปากนะคะ เพราะกลิ่นค่อนข้าง
เนี่ย
แรง ฝุ่นเยอะ อันนั้นหรือเปล่าคะมหาลัย
นะอย่าตกนะ
ข้างหน้า ยังไม่ใช่
No problem master.
เออ ใช่เนี่ย
ไปครับจำได้เนมราจูเนมราจู
หามัน หามันค่ะ ขุดมันอยู่ ขุดมัน
อันพระเจ้า
ตูมพูด
มาตูมเหรอกินมาตูมเหรอ
กินได้หนึ่งพิส
ชอบชอบ
โอเค
โอ้
ใช่แล้ว
พาท่านเดิน <laughs> พาเดินนมัสการค่ะ อืม
Wait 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 wait.
อันนี้ตอนนี้จอดรถติด อันนี้จอดรถติดอยู่
เอาเอาน้องลงนี่เหรอ
อืม
अरे भाई जरा कर ओके स्टॉप
วุ่นวายมากโอ้โหเหม็นมากเลย
ดมแรงๆ แล้วบอกว่าหอม
โอ้หอมมากเลยค่ะ หอมหอมมาก
อะไรคะ
สูดสูดหายใจแรงๆ
อะไรสูงคะ
गोली मारा रे
อืม หอมค่ะหอม
बहन लंडा जाम लगा दे रोड पर बहन लंडा।
หอ มมาก
เขาให้เอาลงแล้วเหรอ ลงแล้วเหรอ
No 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 no.
ए ए
แม่กับกันมาแล้ว
ไปไป.